โอ้
ปลาดุกปลาดุกปลาดุก
สวัสดีครับพี่น้อง บ่าวปูอีสานนะครับครับมื้อนี้ก็ สิพามาล่องลงเบ็ดล่องเบิง ไม้ข้างทางรถไฟครับปิดไม้ไหม น้ำน้อยๆครับพี่น้อง ว่าจะเป็นยังไงทากเหลือ ทากเหลือยี่สิบตัวครับทากแช่เย็น ทากแช่เย็นเหลือยี่สิบตัว ว่าจะเป็นยังไงพี่น้อง เดี๋ยวมื้ออื่นเช้ามาลุ้นนำกันเลย บ่าวปูจะขอตัวใส่ก่อนนะครับ ว่าบ่สะดวกเพราะหยังรถไฟมันแล่น ครับรถไฟแล่น เดี๋ยวมื้อเช้าพอกันนะพี่น้อง มื้อเช้าลุ้นนำกันครับ สวัสดียามเช้าๆพี่น้อง พยายามเบ็ดกันครับ ริมทางรถไฟ นี่ครับคลองนี่แหละไปพุ่นละ ว่าจะมีความหมานเนาะครับเดี๋ยวไปหอดมองสีทายพี่น้องได้เบิ่งกันหอดมองเลยครับพี่น้อง มาลุ้นหลังแรกครับ หลังแรกครับพี่น้อง มิดจีรี หลังแรกมิดครับ หลังสอง มิดจีรี ขอเก็บกันพี่น้อง หลังที่สาม หลังที่สาม มิด จีรีคือเก่า บ่มีหยังครับ เดี๋ยวเก็บกันพี่น้อง หลังที่สี่พี่น้อง โอ้ มิดแต่น้อเนาะ บ่มีปลาบ่พี่น้องเอ้ยนี่ เงียบอยู่ครับเดี๋ยวไปเรื่อยครับเดี๋ยวก็ถือผมมาถ่ายให้เบิ่ง หลังนี้ดึงพี่น้อง มาลุ้นนำกันครับ ลุ้นนำกัน โอ้ถือพี่น้องถือถือ ใส่เด็ดเดียว นี่ครับ ใส่เด็ดเดียวครับพี่น้อง
ตัวเล็ก
เดี๋ยวขอเก็บกันครับพี่น้อง ลุ้นกันต่อไปครับ มาลุ้นหลังนี้นำกันครับดึงครับพี่น้อง โอ้
ปลาดุกปลาดุกปลาดุก
พี่น้อง
ตัวเล็กเริ่มเลย
โอ้ นี่เจอแล้วครับเจอแล้วเจอแล้ว คมแล้วครับคมแล้วพี่น้อง โอ้เดี๋ยวเก็บกันพี่น้องเก็บกัน อ่า นี่พี่น้องเก็บกัน มันมันครับมันมัน โอ้ พี่น้องเอ้ยมันมันแล้วครับ ปาดใหญ่แท้ปลาดุกตัวนี้ครับ เดี๋ยวเก็บกันพี่น้อง หลังสุดท้ายพี่น้อง พูดรถไฟมาแล้วครับเดี๋ยวจะให้เบิ้งรถไฟ
ไฟมาแล้ว
อันนี้ครับ อันนี้หลังที่สิบเจ็ด เงียบ บ่มีดึงครับพี่น้อง นี่ครับยังเหงื่อคือเก่าอยู่เดี๋ยวผมขอเก็บก่อน บรรยากาศโดยรอบพี่น้อง รถไฟก็ไปแล้วครับ รถไฟก็ไปแล้ว ยังสองหลังสุดท้ายพี่น้องไปลุ้นกัน ตะเวนเริ่มเริ่มขึ้นแล้วนะครับตะเวนเริ่มขึ้นแล้ว หน้าแรงเป็นสี่พี่น้องเออเดี๋ยวตัวสองตัวก็ถือว่าหมานแล้วครับ ย่ำปลาอึดปลาอยากปลาบ่แลนปลาบ่ขึ้น เดี๋ยวไปลุ้นน้ำกันสองหลังสุดท้ายครับ ที่สิบเก้านะครับพี่น้อง ดูสายก่อน สายละสาย ดูสายตึงบ่พี่น้อง หลังที่สิบเก้า โอ้บ่มีหยังครับเก็บก่อนพี่น้อง บ่มีโตครับ พี่น้องไปลุ้นน้ำกัน หลังที่ยี่สิบ หลังที่ยี่สิบ คือสิบ่มีหยังเนาะพี่น้องคุณ เดี๋ยวขอเก็บก่อนครับดิพี่น้อง น้ำปิงบ่ บ่แม่นนะ ขอเก็บก่อนครับครับพี่น้อง สำหรับเช้านี้ก็ เฮ้ยเมื่อยคือกัน ใส่เบ็ดเหยื่อทากยี่สิบหลังครับ ก็ถือว่าบ่เหี่ยวครับพี่น้องก็ได้สองแต้มนะครับให้พี่น้องได้เบิ่งกัน นี่ครับ นี่ปลาดุกใหญ่ ปลาดุกตัวนี้ เกือบโลพี่น้อง นี่ นี่ครับ ปลาดุกใหญ่ตัวหนึ่งเลยครับปลาคอ ปอกตัวหนึ่งครับ ตากแดดพี่น้องย่ำแรงครับ ได้สำนีก็ถือว่าหมานครับพี่น้อง ได้สำนีก็ถือว่าหมานครับ นี่ครับเดี๋ยวคลิปหน้าคลิปในพอกันไหมพี่น้องว่าบ่าวปูจะพาไปใส่ ฝากติดตามเมื่อเขาพี่น้องอิสานคักคัก Channel นะครับทาง YouTube หรือสิเป็นแฟนเพจอิสานคักคักพี่น้อง สำหรับคลิปนี้บ่าวปูขอฝากไว้ส่ำนี้สักก่อน อย่าลืมติดตามเด้อพี่น้องเป็นกำลังแรงใจให้อิสานคักคักนะครับ ครับคลิปนี้สวัสดีครับ